สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ที่ช่องแม่บีเอนจอยนะแม่นะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะ วันนี้น้องแก้วจะมีงานผ้าเกาหลีค่ะ คุณแม่มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมด3 pattern กันไปเลยก็รักพี่เสียดายน้องนะแม่นะ pattern ที่ 1 ก็สวย pattern ที่ 2 ก็สวย pattern ที่น้องแก้วใส่แบบนี้ก็สวยค่ะ รอบอกทั้ง3 pattern เท่ากันหมดคือ 42 นิ้ว ความยาว 24 ราคาน่ารักมาก 199 ค่ะ199 บาทเท่านั้นเลยนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวน้องแก้วจะโชว์ให้กับคุณแม่ได้ดูแต่ละ pattern นะคะแม่จ๋าว่าความสวยว่าความปังว่าความแตกต่างของเขาอะค่ะ มันอยู่ตรงไหนนะคะแม่จ๋าเพราะว่างานสวยๆงานเก๋ๆทั้ง3 pattern นะแม่มันจะเป็นงานร้านเดียวกันหมดน้องแก้วก็เลยเอามาเสิร์ฟให้กับคุณแม่นะคะเพราะว่างานมันสวยจริงๆสาวไซส์เล็กต้องรีบมาจับจองค่ะเอาไปเลย3 pattern 3สีแบบนี้แม่ใส่ออกงานใส่ทำงานนะคะได้หมดทุกโอกาสเลยค่ะสำหรับงาน EP นี้266 EP 266 รอบอก 42 นิ้วเดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยค่ะสำหรับ pattern แรกนะคะแม่จ๋าวันนี้ก็จะมีมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมด4สี pattern แรก4สีเลยนะแม่นะตัวนี้สีแรกเลยค่ะคุณแม่จ๋าตัวนี้แม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีโอรสได้เลยผ้าสวยงานดีมากรุ่นนี้แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกเป็นงานทรงคอวีค่ะนะคะแม่จ๋าสีโอรสต่อด้วยเลยนะคะแม่ขาจะมีสีชมพูสีชมพูก็สวยเช่นกันค่ะโอรสกับชมพูเป็นสีที่น่ารักหวานแหววมากๆต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋าจะมีสีขาวสีขาวผ้าไม่บางใส่เข้าวัดทำบุญได้นะคะแม่จ๋าแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกกับสีขาวรุ่นนี้ต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋าจะมีสีแดงสีแดงก็สวยเช่นกันค่ะแม่นะคะรุ่นนี้งานดีผ้าสวยมากแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกเลยถ้าสนใจรับนะคะก็จะมีสีโอรสสีชมพูสีขาวแล้วก็สีแดงสำหรับ pattern ที่1นะคะ4ตัว4สีกันไปเลยค่ะแม่แม่ชอบสีไหนแม่แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะแม่จ๋าสำหรับงาน EP นี้ไปต่อกันเลยนะคะแม่จ๋ากับแบบที่2ค่ะแบบที่2ก็จะมีรุ่นนี้แบบที่2จะมี2สีด้วยกันรุ่นนี้จะตกแต่งด้วยงานกระดุมด้านหน้าเป็นงานระบายแขนจะเป็นงานแขนกลีบบัวค่ะแม่ pattern ที่2ก็จะมีสีเขียวแล้วก็จะมีสีขาวค่ะถ้าชอบตัวนี้ก็แจ้งเขียวหรือว่าแจ้งสีขาวกับน้องแอดมินได้เลยแล้วเราไปดูกันอีกหนึ่งแบบนะคะคือแบบที่น้องแก้วใส่นะแม่นะตัวที่แก้วใส่เลยก็แบบสวยๆเลยค่ะแม่ด้านหน้าจะตกแต่งด้วยงานระบายนะคะแม่จ๋าสีที่มีก็จะมีสีพีชตัวนี้จะออกเป็นโทนสีพีชชมพูชมพูโอรสเลยค่ะแม่ด้านหน้าเป็นงานระบายแล้วก็แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกแล้วตัวที่แก้วใส่ตัวนี้แม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีกลีบบัว pattern ที่น้องแก้วจะใส่นะคะแม่จ๋าจะมีสีพีชแล้วก็สีกลีบบัวค่ะคุณแม่ท่านไหนที่สนใจรับสำหรับงานสินค้า EP 266 นะแม่นะ ก็จับจองกันเข้ามาได้เลย จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 pattern ทวนสีกันอีกหนึ่งรอบค่ะ สีโอรส สีชมพู สีขาว สีแดง สีพิเศษค่ะแม่ ตัวนี้สีพิเศษนะแม่นะ ย้ำว่าสีพิเศษ ต่อด้วยสีเขียว ต่อด้วยนะคะ สีพีชแล้วก็สีกลีบบัวคือตัวที่น้องแก้วใส่ค่ะ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะแม่ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าของเราเบอร์โทรศัพท์ Line@ อยู่ข้างใต้แล้ว สะดวกทางไหนไปทางนั้นได้เลยขออย่างเดียวขอให้แม่ๆนะคะ แจ้ง EP ที่ถูกต้อง สีที่ถูกต้องให้กับน้องแอดมินค่ะนะคะ แม่จ๋าแล้วร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ฝากแม่ๆกดถูกใจกด Subscribe นะคะ แม่จ๋าช่องแม่บีเอนจอยด้วย เรามีการไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปในทุกๆวันค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ เดี๋ยวหางานสวยๆค่ะ งานเก๋ๆมาเสิร์ฟ EP นี้ขอกราบลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ